โอเค สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่นะคะ Channel ใหม่ของ Emily ค่ะ ชื่อ Channel Emily's World นะคะ ก็วันนี้ค่ะเป็นคลิปแรกของ Emily เลยนะคะ ที่จะได้ทำคลิปนะคะ ตอนแรกก็คิดไว้นานแล้วว่าจะทำคลิปอะไรดีนะคะ ก็เลยคิดในใจว่าเป็นคลิปน้องหมาละกัน เพราะว่า Emily แบบถ่ายรูปโพสต์เกี่ยวกับน้องหมาเนี่ยเยอะมากนะคะ ก็เลยคิดว่าถึงเวลาแล้วที่จะรวบรวมนะคะทำคลิปน่ารักน่ารักนะคะ เกี่ยวกับ French Bulldog นะคะ ก็ นะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับ French Bulldog กันเลยค่ะ โอเคนะคะ โอเคค่ะ วันนี้มาแนะนำตัวกันหน่อยนะคะ หนูชื่อเด็กหญิงเวเนเซียค่ะ เด็กหญิงเวเนเซียนะคะ เป็น French Bulldog นะคะ สี merle tan นะคะ พ่อเขาเป็นสี lilac tan terry cream นะคะ แล้วก็แม่สี merle tan ค่ะนะคะ ก็เขาจะเป็นสีแบบแปลกนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ ก็วันนี้นะคะ ดิฉันก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของน้อง French Bulldog นะคะ ก็แรกเริ่มทีเดียวเนี่ยดิฉันเป็นคนที่แบบชอบน้องหมาอยู่แล้วนะคะ ก็เลยคิดว่าเราจะแบบว่าเลี้ยงพันธุ์อะไรดีนะ ที่แบบว่า จะแบบน่ารักน่ารัก แล้วก็สามารถอยู่กับครอบครัวอยู่กับเด็กๆได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ต้องแบบเป็นพันธุ์ที่สามารถแบบดูแลได้ง่ายนะคะ คือเลี้ยงเราต้องไม่เป็นภาระกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่าพันธุ์อะไรดีนะอะไรเงี้ย ก็ลองหาดู ก็มาเจอที่เป็นพันธุ์ French Bulldog นะคะ คือหนึ่งเนี่ยก็คือพันธุ์ French Bulldog เนี่ยเขาจะมีนิสัยแบบขี้เล่นน่ารักนะคะ แล้วก็อยู่กับเด็กๆได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยหาข้อมูลนะคะ แล้วก็เริ่มหาน้องมาเลี้ยงนะคะ ตอนแรกๆแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูประวัติความเป็นมาของ French Bulldog กันเลยค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ ประวัติความเป็นมาของน้อง French Bulldog นะคะ หรือ ที่เรียกอีกอย่างว่า Frenchie ค่ะ ก็ประวัตินะคะของ French Bulldog ละค่ะ หรือที่เรียกอีกอย่างว่า Frenchie นะคะ ก็แบบถึงแม้ว่าน้องเนี่ยจะหน้าตาแบบดูตลกตลกน่ารักมึนๆ บางครั้งก็ดูแบบว่า อินดี้อินดี้นิดหนึ่งนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ จริงๆแล้วบ้านเกิดของน้องเฟรนชี่เนี่ยแสนจะไฮโซไฮโซนะคะมากเลยนะคะ คือมาจากประเทศฝรั่งเศสค่ะ ซึ่งจากการค้นคว้าข้อมูลเนี่ยก็พบว่าแหล่งกำเนิดของ French Bulldog นะคะ มีดังนี้ค่ะ นะคะก็คือในช่วงต้นปี 1800 นะคะ ก็คือในช่วงต้นปีคศ 1800 ค่ะ มีคนงานนะคะชาวประเทศอังกฤษค่ะ ต้องการไปหางานทำที่ฝรั่งเศสนะคะ พวกเขาก็เอาแบบเจ้าบูลด็อกตัวเล็กๆเนี่ยพกพาไปด้วย เพื่อเอาไปไล่หนูในฟาร์มภาคเหนือของฝรั่งเศสค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยจำนวนของสุนัขพันธุ์นี้ก็เพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยผู้พัฒนาสายพันธุ์สุนัขชาวอังกฤษเนี่ยก็ได้ทำการพัฒนาสายพันธุ์สุนัขพันธุ์บูลด็อกนะคะให้เล็กลงเพื่อขายที่ประเทศฝรั่งเศสค่ะ นะคะก็คือในปีคศ 1850 ถึง 1860 เนี่ยผู้พัฒนาสายพันธุ์สุนัขพันธุ์ของชาวอังกฤษนะคะได้ทำการพัฒนาสายพันธุ์สุนัขพันธุ์บูลด็อก ซึ่งถือได้ว่าเป็นสัญลักษณ์ของประเทศอังกฤษนะคะให้มีขนาดเล็กลงนะคะ แล้วก็ในปีคศ 1860 ค่ะ มีผู้นำสุนัข English Bulldog นะคะที่ถูกพัฒนาสายพันธุ์ให้มีขนาดเล็กลงเนี่ยเข้าไปยังประเทศฝรั่งเศสนะคะ ผู้พัฒนาสายพันธุ์สุนัขชาวฝรั่งเศสเนี่ยได้นำสุนัขพันธุ์ English Bulldog นะคะขนาดเล็กไปผสมกับสุนัขสายพันธุ์ French Terrier และตั้งชื่อสุนัขพันธุ์ใหม่นี้ว่า French Bulldog ค่ะ แล้วก็สุนัขพันธุ์นี้นะคะ ก็เรียกง่ายๆเลยว่า French Bulldog เนี่ยมีบรรพบุรุษมาจากนะคะอังกฤษแต่ถือกำเนิดในประเทศฝรั่งเศส แต่กลับไปได้รับความนิยมมากๆเลยในประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ